ที่รัก อ่ะใส่หูฟังอีกแหละมันตัดเสียงรบกวนตลอดเลยนะเวลาพูดอะไร ที่รัก
กินอะไร
ไม่รู้แถวนี้ละมั้งตัวของในครัวหมดแล้ว
อืม
ต้องออกไปซื้อ
ร้านหน้าบ้านก็มีตัวก็เดินไปซื้อก็ได้ใกล้ๆเอง
แฟบหมดสบู่หมดยาสีฟันหมด
สั่งซื้อไม่ได้เหรอ
มันก็สั่งได้อะแหละ จะได้กินส้มตำปูปลาร้าสักครกก็ดีเนาะ
ไลน์แมนก็มีสั่งไปดิ
สะดวกสบายเกิน
อ่ะก็ยุคนี้เขาก็มีบริการส่งเดลิเวอรี่ถึงบ้าน
อยากกินชาไข่มุกอะ
ชาไข่มุกเขามีสั่งอยู่ไลน์แมนมันก็ส่งได้อยู่ฟู้ดแพนด้าก็มีเลือกเอา
เป็นหุ้นส่วนไลน์แมนไงให้อุดหนุนจังเลย
เขาบริการส่งถึงง่าย
ตัวดูดิเล็บเขาพังแล้วเนี่ย พังหมดแล้วอ่ะสีลอกหมดแล้ว
ก็เห็นซื้อสีมาตั้งสองสามกระปุกก็ทาไปดิเติมเติมไป
จะพูดยังไงวะ อากาศหนาวเริ่มเย็นขึ้นแล้วนะเนี่ย
ใส่เสื้อตัวเล็กขนาดเนี้ยเสื้อแขนยาวก็มีไม่ใส่แล้วก็ยังใส่แขนยาวเลยมันหนาว
เสื้อผ้ามันไม่ค่อยมี
เต็มตู้ขนาดนั้นนะว่าไม่ค่อยมี
เอาก็มีแต่แขนกุดอย่างนี้ให้ใส่สัก10 ตัวเลยไงล่ะ
เวลาแล้วก็ชอบซื้อแขนกุดอ่ะก็มีตัวสองตัวก็ใส่ไปก่อน
ก็ใครจะไปรู้ว่ามันจะหนาวขนาดนี้ พูดถึงอากาศเย็นๆถ้าได้ซดอะไรร้อนๆก็ดีเนาะ
สุดอะไรร้อนๆกาต้มน้ำร้อนหลังบ้านก็ใช้ได้อยู่นะต้มน้ำต้มอะไรกินอุ่นๆ
ใช่
อ้าวปือก็ไปทำสิ
เอาให้ซดน้ำร้อนจะบ้าหรือเปล่า
รอให้มันอุ่นก่อนได้
โอ้กินน้ำร้อนซะแล้วอ่ะ พอดีเลยช่วงนี้มันช่วงเทศกาลแบบของลดราคาน่าจะเยอะอยู่เนาะ
ช่วงสิ้นเดือนเนี่ย
ใช่
ไปช่วงต้นเดือนหน้าดีกว่ามั้ง ต้นเดือนน่าจะลดมากกว่า ข้างนอกเนี่ยเมื่อกี้เลื่อนเฟซดูเห็นว่าในเมืองรถติดช่วงนี้ไม่ควรออกไปนอกบ้าน
เอาแล้วให้ไลน์แมนมาส่งของแล้วรถไม่ติดกว่าจะได้กินมันไม่หงุดหงิดเหวี่ยงใส่เขาแย่เลยเหรอ
ไลน์แมนขี่มอไซค์รูดปาดซิกแซกยังไงก็ได้เรารถใหญ่ไปกว่าจะยูเทิร์นกว่าจะอะไร รถติดกว่าจะขยับอีก
กูอยากออกข้างนอกจบปะ ฮะอยากไปเดินเล่นอยากไปเปิดหูเปิดตาเนี่ยฮะอยู่แต่บ้านเนี่ยเบื่อจะตายอยู่แล้ว ทำอะไรเสร็จต่อมีอะไรแทนที่จะได้ออกไปเปิดหูเปิดตาไปคาเฟ่นั่งกินชาไข่มุกให้มันสบายใจบ้างโอ้เออ
อันไปเนี่ย
อยากออกข้างนอกเข้าใจไหมจบปะโอ้โหนี่ก็ให้ใช้บริการนู่นนี่นั่นจังเลยมันง่ายเกินไปอย่างงี้เนี่ยร้านค้าหน้าบ้านที่เดินไปขอโทษนะให้ใส่เกาะอกกางเกงยีนขายาวไปเดินซื้อของซื้อแฟบอย่างเงี้ยนะ ไปเปลี่ยนชุดเลยนะ
อ้าวผิดอะไร
เอ้าก็จะออกข้างนอก
ชุดนี้ก็ไปได้
แพลวจะออกข้างนอก จะไปข้างนอกอย่าไปข้างนอกจบปะ
ก็ได้ครับ
เออ
เข้าไป
เออดี ไม่เข้าใจผู้หญิงแบบเลยผู้ชายเนี่ย